พระเยซูเจ้าสั่งให้เปโตรและบรรดาศิษย์ถอยเรือออกไปในที่ลึก และพวกเขาจับปลาได้มากมาย ในชีวิตเราการทำอะไรผิวเผินและหวังผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นเป็นความเพ้อฝัน แต่ถ้าเราต้องการเป็นคนดี เป็นคริสตชนที่ดี และหวังจะไปอยู่กับพระเจ้านั้น เขาต้องลงทุนจนหมดตัก เขาต้องมีเวลาเข้าหาตนเอง เพราะระยะทางที่ไกลที่สุดในโลกนั้น คือจากตัวเราไปสู่ตัวเราเอง ในเราแต่ละคนเป็นคนลึกลับน่าดู เมื่อเราพบตนเองแล้ว เราก็จะพบพระเจ้า เมื่อเราพบพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอดู ว่าแต่ว่าเราท่านอ่านพระคัมภีร์วันละหนึ่งหน้าทุกวันหรือยัง.